อยู่ อยู่ไอ้พุ่นน่ะอยู่ไอ้นครปฐม
เออมีก็เอาไปให้ซะแล้ว
อยู่ไกลกว่าเขา อยู่ไกลอยู่ไกล
รับเอาไข่น้ำเพิ่นแน่น่ะ
ลูกเมียก็ไปอยู่ ครับ ไก่ก็น้อยนึง
ไปหากันอยู่กรุงเทพตอนเราบวชน่ะเราจำมาจำมาได้อีก เออ ก็บอกหวยอยู่แต่ตอนละตอนบวชบอกหวยเลยเลย
ทั้งหวยโลกหวยเลย
เออ จำมาได้เลยดินะ
ค่อยนั่งอยู่กับ
จำได้จำได้เสียงพูดตามันมันต้องฟังเนี่ยตานี่มัน
จำผู้ใดนะ
กินดีเนาะ มันนอนเลย
มันนั่งก็ได้
อยู่ในบ้านมันฮ้อนน่ะ
ครับครับครับ
ไป หน้าไปให้ ไปลืมอันนี้คอยฮู้ๆแล้วแต่คนสะอาด
จะจะไป
ไปไปเล่าหน้าไปเขากิน
หมดทั้งบ้านกอกเลย
มาเมื่อบ้านกอกบ้าน
ไปพุละ บ้านกอกบ้านโคกอ้อมา
นี่ครบแล้วตีที่ไหน
ครบแล้ว
ครบแล้วตีที่ไหน
ครบแล้ว
อยู่บ้านเขาเลย
ก็อยู่บ้านนั่นด้วย
เนี่ย
แต่พ่อเจ้าอยู่อนามัยดูดู
ตั้ง
ตั้งใจใจ ใจใกล้
ของคนสองหมู่เก้าของหมู่เดียว